ได้มาแล้วผมสำหรับ Chicken Storm ครับผม ผมสุ่มได้มาเมื่อสดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยครับผม ผมเปิดไปทั้งหมด 4 กล่องผมได้มาเลยครับผมสำหรับ Chicken Strom drill man วันนี้ผมก็จะมารีวิวพวก EP ที่แล้วไม่ใช่พวกคลิปที่แล้วผมเอาไปแลกก่อนนะผมเอาไปขาย10,000 gem ก่อนนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวกันนะครับผม ผมจะรีวิวสองตัวผมก็คือ Chicken Storm กับ Fallen clock Man นะครับ ไปกันเลยกันดีกว่าไปค่าวางเขา1,200ถือว่าถูกมากๆครับผมถูกกว่า Fallen อีกครับผม Fallen เขาค่าวาง2,500นะครับผม เราจะไปด่านไหนๆกันดีครับผม ปาล์มไหมปาล์มหรือว่า Toilet City หรือจะไป ว่าเล่น Desert ดีกว่าผมว่าด่าน Desert เป็นด่านที่ผมชอบเล่นมากที่สุดแหละ กด boost เงินไปเลยครับผม ว่าผมมีแผนว่าเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวคืนนี้ผมจะฟาร์มให้ได้ อีกสักตัวนึงไม่รู้จะ drop หรือเปล่านะแต่ผมมีแผนว่าผมจะนี่คุณดู cooldown เร็วมากผมนี่ cooldown เร็วๆแบบน่าเป็นความสามารถของ AOE นะครับผม Full AOE นะครับ ในตลาดตัวนี้ราคาประมาณ 9,000 gem ถึง 12,000นะครับผมใครที่อยากจะได้ก็ไป หาซื้อได้นะครับ ใครจะแลกกับผมก็ได้นะผมขาย10,000 gem พอ แต่ถ้าเกิดเป็น FC ตัวจริงผมขายแค่ 8,500ก็พอนะครับ นะ ทำไมมันไม่ติดนะครับ โอเคครับผมเมื่อกี้ก็ติดแล้วนะครับถ้าเกิดผมสุ่มได้ Chicken Storm ที่เป็น shiny คือผม จะเอาไปเล่น ultimate ผมจะเอาไปเล่น ultimate นะไม่รู้จะเล่นได้ปะนะแต่ว่าถ้าแลกไม่ได้ผมก็ขอ Sheep Drillman ก็ยังดีนะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าผมจะได้ปะนะ shiny มันก็ออกมันกี่เปอร์เซ็นต์วะ 0.1 ป่ะหรือว่า1%แต่ผมไม่รู้นะว่าเปอร์เซ็นต์มันเท่าไหร่นะครับสำหรับ Shiny Chicken Storm ดีไหมชื่อเขาเท่มากผมเป็น chicken นะเป็นไก่ที่เป็นไก่แบบไก่ไฟฟ้า Storm แปลว่าแบบพวกไฟฟ้าพวกสายฟ้าพวกท้องนี่ผมขออนุญาตวางเป็น Surgeon Drillman ไปก่อนผมตรงนี้นะตัวที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับแต่ว่าไม่รู้คลิปไหนเหมือนกันนะให้ไม่แสบโคตรแสบตาเลยเว้ย ตัวที่ผมเคยรีวิวไปแล้วในเมื่อคลิปไหนผมก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกันแต่ตอนนั้นอีเวนต์ดิวเพิ่งมานะครับผม ก็ตัวนี้ก็ใครอยากรู้ความสามารถหรือว่าใครอยากได้แต่ว่ายังไม่กล้าซื้อว่าเพราะว่า damage มันดีหรือเปล่าผมก็จะรีวิวล่าๆด้วยกันผมก็คือตัวนี้ผมความสามารถคือเป็นการ booster นะผม boost ทั้ง damage boost โล cooldown ครับผมถ้าเป็นตัว unit ดิวใช่ไหมครับผมเขาก็จะบอกไปอีก10%ครับผม damage 8,000ระยะ35 cooldown 0.2ผมเลยดี DPS 40,000นะผม เรียกได้ว่าเขาคือสาย sup ที่แท้จริงก็ใช่ผม เป็นทั้งสาย sup เป็นทั้งสาย เป็นทั้ง sup เป็นทั้งต้นเกมผมเป็นตัวที่ดีที่สุดสำหรับตัวต้นเกมสำหรับผมนะ แต่ผู้ชมถ้าชมอาจจะเป็นพวกตัวอื่นพวกซอมบี้ถ้า TV Man พวก Juggernaut นะครับพวกผมสำหรับผมนะ ก็คือก็ควรเป็นตัวนี้ ตัวนี้ผมยกย่องให้เลยเฮ้ยใครอยากมีตัวต้นเกมดี ตัวนี้เนี่ยผมตัวนี้ราคาถูกมากผมราคา1,200ถึง1,500นะครับ อย่าเผลอไปกดซื้อพันพันแบบ1,500พันแบบไม่อย่าเผลอไปกดซื้อ2,000นะอันนั้นแพงมากนะผม ราคาที่แท้จริงเขาแค่1,200เองนะครับ1,200ถึง1,500นะครับ แต่1,600ถึง2,000นี่คือแพงมากๆครับผม ปรับตัวนี้โจมตีเป็นล้านดีกว่า มันจะได้เคลียร์ ที่ผมอัปเกรดไปอย่างละหนึ่งขั้นด้วยนะครับ แล้วก็ยังสบายสบายผม ง่ายๆครับผมขออนุญาตอัปเกรดตรงนี้ให้ตายก่อนแล้วกันนะครับ ผมรีบบอกสตาร์ทผมเขา damage 2,000 31,000เป็นเลือด spawn ได้เหรอ spawn เลือดสองเลือด200,000 22ถึงสองเลือด2 ล้านถึงสองถึง20 ล้านเลยเหรอ spawn อะไรออกมาวะเลือดแบบเลือดโคตรเยอะ spawn อะไรออกมาวะน่ะ ตัวอะไรวะน่ะ spawn โคตรโหดเลย spawn แล้วมันทำมัน damage ได้ไหมอะ damage เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ เลือด30,000แต่ base health คือเป็น barrier ด้วยเหรอ สร้าง barrier ด้วยเหรอ ค่าวาง1,200ผมเขาโจมตีเป็น piercing เอ้ยไม่ใช่ piercing splash บวก AoE เฮ้ยนะทำไมมันไม่ตรงปกวะทุกคนดูรูปดิ มันเป็นเงาเงาๆใช่ไหมไอ้นี่มันอะไรเนี่ยทำไมมันชมพูแป๊ดออกมาเลยวะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเลือดเลือด200,000เป็น barrier เป็นไข่อะเป็นไข่อะเฮ้ยไข่แปลกๆจะมันใจเกเรขึ้นมาเลยวะ เอาเกรด surgeon ก่อนนะครับ เขาเกรดขั้นแรกผมสามเฮ้ยเขาเป็นสองวงผมในคือวงในคือวง AoE เฉย เฮ้ยอะไรอะ ฮะ ฮะ เอ๊ะ เอ๊ะเดี๋ยวอะไรเนี่ยมันมีไก่นี่ด้วยเนี่ย ทุกคนเนี่ยอันนี้มันคืออะไรอะเฮ้ย เฮ้ยนี่ความสามารถพิเศษว่ะ3,000อัพจิต7,000 6,000ไป16,000ครับ เฮ้ย มีไข่หลากสีทุกคน ต่อไป 16,000นะครับ เดี๋ยวอยากเก็บไข่อะเอ้ยเดี๋ยวเขา spawn ไข่มาเดี๋ยวเขา spawn ไข่ทีก็2 ล้านเลยนะเขา spawn ไข่อย่างเถื่อนเลยเขาไอตัวไอ้เคียเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเขา spawn เขา spawn ทั้งไข่ทั้งไก่ออกมาเลย มันโคตรเถื่อนเลย ทำไมตัวนี้มันเถื่อนจังทุกคนครับ ตัวนี้ผมหูย โคตรโกงเลยครับผม DPS ว่าน่าจะสัก190,000ไหม190,000เพราะว่ามันได้โหลด cooldown แล้วก็บวก damage ด้วย ถ้าแบบมีเลเบคอนนะ ผมเดี๋ยวมา boost ระยะ ลองมาตัวอีกตัวนี้ อัปเกรดถูกมากครับตัวนี้ ไม่แพงนะ ใครอยากได้ก็ได้นะ เฮ้ย มันจิกปะมันจิกหรือว่ามันทำหรือว่ามันให้เงินวะลองดูดิ มันให้เงินหรือเปล่า มันให้เงินหรือว่าอะไร เออ ให้เงินนี่คือดีนะตัวนี้คือเหมาะนะ คือมันต้อง แต่นั่นคือต้องใช้อะ ไก่ทำ damage หรือเปล่า ผมไม่รู้อะหรือว่ามันฟักไข่ออกมาวะเฮ้ยอันนี้เลือดอะไรอันนี้เลือด1.3 ล้านอันนี้เลือด1 ล้านทำไมมันมีไข่หลากสีวะหรือว่าไข่สีแดงเป็น splash ไข่สีขาวเป็นปกติ ไข่สีฟ้าคือ slow หรือเปล่า เพราะตัวนี้มีการตีแบบ AOE แล้วก็ splash ตรงไหนคือ AOE วะ ผมอยากรู้อะตรงไหนคือ AOE ผมยังไม่เห็นเลยนะคะ ว่าตรงไหนมันคือ AOE แต่อัปเกรดถูกนะต่อไปผมจะมาเป็น Fallen Clockman นะครับวางไว้ตรงนี้เลย ตัวนี้ value 5ตอนนี้ผมซื้อมา4,500นะเพราะผมมาตอนอีเวนต์ไม่ทันนะโบฟ้าสบันบ๊อบเนี่ย ไม่ทันเลยทุกคน โอ้อดได้เลยต้องเสีย gem อีกโอ้เดี๋ยวถ้าเกิดผมหาซื้อแท่นพาราด็อกผมว่าผมสุ่มถ้าเกิดผมสุ่มได้แท่นพาราด็อกผมจะเอามารีวิวนะครับแท่นพาราด็อกนะ รู้จักกันใช่ไหมตัวกล่องเคียวอะกล่องเกาผมหรือว่าตัวนั้นเก่งนะ DPS ตั้ง180,000ผมไม่เมื่อกี้ผมลืมโดยเท่าไหร่วะเฮ้ยนะ เฮ้ย Fallen Shadow ตัวจะทำได้เอ้ยก็ใช้ skill ผมมันจะทำการ slow ศัตรู25%นะผม แล้วก็จะทำการบวก damage คูณ3เป็นเวลา 30 วินาที oh my god ถ้าเป็น3ไปเลเวล4ผม15,000นะครับ อุ้ย อุ้ย ผมว่าคล้ายๆกับไอ้แหละถ้าคูแมนอะว่าผมว่าผมควรที่จะขายมันเป็นนี่ไหมอะเป็น gem ไหมเพราะว่าราคาตัวนี้อาจจะราคาแพงนะ เพราะว่าคล้ายๆโคแมนอะตอนประมาณนั้นแหละมันก็ประมาณหมื่นนี่แหละไม่ตัวนี้อาจจะราคาแพงก็ได้เพราะว่านี่คือตัวที่สองที่ผมสุ่มได้ผมสุ่มได้มาสองตัวนะครับผมเราผมจะไปขั้นที่สี่ขั้นที่ห้าผม25,000นะครับปื๊บ damage ผม155,250เพราะว่ามี buff ลด cooldown ซื้อเจียอะไรอย่างอัพยังไม่ตันอีกเนี่ยขออัพให้ตันก่อนนะครับปึ๊บอะฮะโอ้ยผมว่าผมเลือกตัวนี้ดีกว่าคนเลือกเดียวเพราะสามารถมันโคตรเถื่อนเลยนะผม คือตัวนี้คือมูแบบ combo น่าจะดีนะอันนี้ slow ให้ไอ้นี่ตัวตี AOE กับ splash ตรงไหนคือ splash ผมอยากเห็นว่ะตัวเราฟังเสียงทำไมมันไม่มีทุกคนทำไมมันไม่มีเสียงวะเสียงเอฟเฟกต์เสียงเอฟเฟกต์เออทุกคนมันไม่มีเสียงเอฟเฟกต์วะหรือว่าตัวนี้ไม่มีทุกคนตัวนี้มันไม่มีหรอผมไม่ได้ยินนะลองวางสักตัวดิตัวผมชอบตัวนี้อย่างหนึ่งก็คือมันกวนดีทุกคนดูมันวางดินี่คุณดูเสกไก่ดิไก่ทำอะไรได้จิกมันจิกได้ไหมจิกปะ เจ้าไก่น้อยทำตามได้หรือเปล่า เออ ไก่ตัวนี้สามารถให้ตังค์ได้ คือผมชอบมากเลยนะ ผมชอบตัวนี้ว่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดผมได้ตัวนี้ผมว่าผมจะเอาไปขายแล้วกันนะ ถ้าเกิดใครอยากขายผม ถ้าใครอยากได้นะ บอกผมได้นะ เดี๋ยวผมขายให้ ราคาร้อนแรง ผม 8,500 พอแล้ว ผมขายได้ 8,500 นะผม ราคาย่อมเยาจับต้องได้นะครับ เดี๋ยวผมไม่ต้องซื้อหรอก เก็บสุ่มเอาเถอะทุกคน มันหาง่ายนะตัวนี้ มันหายากอะไร แค่เก็บไข่ครับ เก็บไข่มันก็ได้แล้วนะผม เก็บไข่แป๊บๆ มันหาง่ายนะครับ มันไม่ได้หายากเลยนะครับผม ตัวต่อไปที่ผมจะหามารีวิวก็น่าจะเป็นตัว Exclusive ใหม่นะครับผม ก็คือ Egg Reaper นะครับผม ผมไม่รู้ว่าผมจะรอให้มันราคาตกก่อน ผมค่อยซื้อมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับผม อุ้ย ดูดิ เฮ้ย เจ็บสุดแล้ว โอ้ เสียงดังไป โอ้ ฟังดิ ชอบ เหมือนเสียงสับ เหมือนเสียงอะไรวะ มีดชนกับเหล็กอะ เสียงโคตรเถื่อน แต่ตัวนี้ไม่มีเอฟเฟกต์อะ ตัวนี้มันไม่มีเสียง โอ้ย ผมชอบไก่ ผมชอบไก่ไงไม่รู้ ผมว่าพวกนี้ไม่น่าจะได้ ผมว่าที่ผมไม่ได้ยินเสียงดนตรีคือ พวกนี้มันชนไข่ ชนไข่นะครับผม ผมว่าตัวนี้น่าจะลงด่านไว้เป็นอย่างดี คนรู้เรื่องมันเสีย เล่นเลยวะ 2 ล้านไหม นี่ไง รวย 10 ร้อย พัน หมื่น 2 ล้านครับผม 2 ล้านนะครับ เลือดถือว่าโหดมาก เลือดเยอะมากครับผม เวฟที่ 43 นะครับผม อัปเกรดไปเลยนะ ตอนนี้ damage บู damage ไม่ถึงว่ะ วางสักตัวหนึ่งแล้วกันครับ เซอร์เจียน damage ครับผม damage ไหนวะ damage 35,000 เนี่ยผม ตัวนี้ damage 31,000 นะผม ได้บอกปรับ cooldown บวกระยะครับผม โคตรเถื่อนเลยครับตัวนี้ โคตรเก่ง ก็ได้ผมทำการเปิดกด skill กดเร็ว ปึ๊บ อุ้ย ทำไมดีวะ คูณ 3 ผมก็กลายเป็น 400,000 กว่าๆ 400,000 500,000 กว่าๆ เลยนะ เก่งมาก ก็ทำการ slow สามารถตัวเขาสามารถ slow ได้ 25% นะครับผม ก็ทำการให้ skill ตัวเดินย้อนกลับไปอีกครับผม โคตรโกงเลย unit ที่โกงที่สุดในอีเวนต์พาสที่เคยมีมาหรือเปล่า เมื่อก่อน unit ที่โกงที่สุดในอีเวนต์พาสก็น่าจะเป็นซีนิสเตอร์ถ้า TV Man ตอนนี้ก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละผม ตัวนี้ เอ้ย ผมว่าตัวนี้ก็น่าจะที่สองหรือเปล่า อาจจะที่สอง ผมให้ตัวนี้ที่หนึ่งนะ ตัวนี้อีเวนต์พาสผมให้ตัวนี้ที่หนึ่ง ตัว rainbow ผม ตัว rainbow ผมอะมันคือที่หนึ่งอยู่แล้วครับผม ที่หนึ่งใน unit ที่เก่งที่สุด เสียงฟันดาบโคตรแน่นนะครับ ตัวแล้วกัน เวฟสุดท้ายแล้วครับ เวฟสุดท้ายนะครับผม มันหรือยังเนี่ย ทุกคนครับ เดี๋ยวบอสมันจะมานะครับผม บอสมายังนะทุกคน บอสมันยังไม่มาเลย เอาตามไปผม ผมวางดิวตอมสี่ตัวก็พอแล้ว โอ้ย ไม่นะบอส บอสตายโคตรเร็วเลย ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม ถ้าเกิดใครอยากให้ของผมถูกออฟฟิศครับผม ผมชื่อนี่นะครับผม ให้เอาชื่อหลักนะผม ห้ามเอาชื่อเล่นนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวชื่อเลยด้วย เพราะชื่อเล่นมันมีคนชื่ออัลติเมทเยอะมากครับผม เอาชื่อหลักเลยครับผม ก็ก่อนจะปิดคลิปเรามาสุ่มหนึ่งกล่องกันดิ เผื่อมันจะออกอีกหนึ่งตัว ผมว่าทุกคนดูว่ามันจะออกไหม ตัวที่สอง ป๊าบ ปุ๊บ โอเค ผมคืนแล้วครับ บ๊ายบาย